สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเมื่อสมองสบอนเมื่อสุขุสุคน พ่อพ่อกับสั่งน้องเอิดคือเก่าพี่น้องเลย จะออกล่าอีกแล้ว แล้วเบิ่งเรือส้มกันพี่น้องเฮาไป หาหยัง กระปั่นไปกันหลายคนเติบพี่น้องเลยสองสี่หาทางเฮา ท่าทางแล้วอาจจะเข้าป่ารีบๆพี่น้องเอ้ยจักสิไปหาหยัง เราเบิ่งน้ำกัน เราส้มน้ำกัน ลมหนาววีวีพี่น้องเอ้ย เข้าป่าแล้ว มันอยู่ในในตาม อยู่ในตามพวกยัง
ไปข้างเขาคุณเร็ว ข้างไหน รอลงไปนี่แหละนี่
ไปพี่น้องเอ๋ยมาล่าตักแตนพี่น้องพี่น้องเห็นบ่
นี่มาเบิกตัวน้อย
ไต่งอมๆอยู่นี่พี่น้อง
จับเอา
นี่พี่น้องเอ๋ยเอาเอา โตแรกพี่น้องเอ๋ย นี่พี่น้องตัวนี้ตัวบักนี่ใช่ไหมตัวนี้ตัวบักใหญ่พี่น้องพู เจ้านี่ ใช่ของมันที่บอกบ่เนาะกูปล่อยลงมาได้
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ได้สองตัวแล้วพี่น้องเอ๋ย
เบิกมือเอ่อ
จ้าเห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่เลี้ยงไปใส่ที่ล่ะ เดี๋ยวตัวบักใหญ่พี่น้องเอ๋ย
กกอีหยังมันก็อยู่
นี่ มันหมักอยู่ในกรงนั่นแหละนี่ ตัวบักใหญ่เลย นี่พี่น้องมันอยู่ในกรงอันนี้ จะกรงยังเนาะ ปูป่าปูดงพี่น้องเลย เราเบิ่งตามต่อไปพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็พ่ออีกแล้ว จะเป็นตัวผู้ นี่นี่ใช่เลยนี่พี่น้องเออ จะมันดีดลงแค่นี้แล้วจะไปทางไหนเลย เออ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้อง เออ พี่น้องจ๋า สองตัวแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ เห็นดูนะนี่ก็ไข่อยู่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่แถวกก นี่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ตัวแม่พี่น้องตัวบักใหญ่ <laughs> นั่นพี่น้องตัวผู้พี่น้อง โอ้ยพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ตักแตนพี่น้อง
เห็นหญิงถามเนาะ
ตักแตน
มันเต้นลงบ่ได้แล้วบ่ทันมา
อืม
ร่างกายเริ่มเมื่อย
เห็นแต่ตัวเทิก
เมื่อย
จ๋าเห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง
ของมาจาก
จะมันออกแต่ของหรือจะมันออกแต่ยังเลยพี่น้องเอ้ย
บ้านเราเริ่มพัก
เห็นดูเธอได้พี่น้องเอ้ย
เริ่มล่าง
อยู่แถวต้น ต้นนี่แหละพี่น้องจ๋า เห็นอีกแล้วพี่น้องตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่ ตัวแม่พี่น้องตัวแม่ นี่ นี่พี่น้องเต้นลงนี่แล้วพี่น้องโอ้ย นี่คือตัวผู้มันพี่น้องเอ้ยเห็นว่าพี่น้องเขาสิคุบมาก่อน น้องเอ้ย แล้วก็นี่คือ ตัวผู้มันพี่น้อง อย่าว่าดังนะพี่น้องตัวผู้มัน ตัวผู้มัน จับเอา พี่น้องเนาะย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเว้ย ระวังระส้มแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาสิได้หลายบ่ หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาจะหน่อยสิดัดเสียง มัน มันเสียงมันล่มพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง สองโตเลยพี่น้อง นี่ไง พี่น้องเอ๋ยนั่นตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย มันเหลื่อมป่ะพี่น้องเห็นบ่ มาเห็นอีกแล้วหากเห็นแนวใดมีแต่ตัวผู้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องนี่นี่นี่
โอ้มันก็มาถ่ายกูได้แต่กระแตนเมือนตัวบักใหญ่
พี่น้องจ๋า น้อง ออกระพี่น้องมือนี่
คนนั้นที่รู้ ว่า
อืม
มันอยู่ต่ำมันอยู่สูงตะแตนนี่
เอา
ถามว่ามันอยู่ต่ำหรืออยู่สูง
อยู่ต่ำ เขาถามเขาว่ามันอยู่ต่ำหรืออยู่สูงซะ เขาเห็นดูก็หมูซะ จักว่าออกแต่ของน้ำก็มีว่าจักพี่น้องก็ห้องเฮานะ มีแต่ว่าได้เก็บได้เก็บ จักว่าออกแต่ของแต่ของกับ กับบ่จัก อืมพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องบ่บัดในของพันออกจนเบิด ระวังตัดต่อไปพี่น้อง ระวังรถส้มตอนต่อไป ตอนนี้ยังไปเรื่อยๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็เลาะมาได้สักพักเลยแหละพี่น้องฮะก็เห็น นี่ไง โตมันจะซีมุนๆหน่อยหนึ่ง นี่พี่น้อง เดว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  เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย น้องอันนี้ก็มาพี่น้องเอ๋ย มึงสบายดีแล้วนี่
สบายดีพี่น้อง
มากับน้องสาวพี่น้องมื้อนี้เบาหลีกเมื่อยแฮง เพิ่นบ่สบายก็เลยเพิ่นอยู่เฮือนออกมาลากับน้องสาว กับสาวแหล่นพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ้าว
มันเลกันแล้วทันทีเท่าไร
โอ้
โอ้
น้องตานี่เพิ่นได้ลายเด้อผู้เดียวกันเนาะ คุณ ไม่ใช่บัดนี้
พี่น้องเดินเดินเจอเท่านึงพี่น้องเอ้ย รอดย่างจนว่า คาราอือ ตัวแม่พี่น้องเอ้ยตัวบักไง วัดมาเลยควันเอ้ย หากะเจอ พี่น้องมันคือตักแตนนี่พี่น้อง
อีหยังนี่นะพี่น้อง มันคือตะกะแตนอีหยังคือตัวใหญ่แท้พี่น้อง
ให้น้องสาวเขาเอาซะพี่น้อง
อืม
พี่น้องเอ้ยยังยังค่อยใส่ดิ ตัวบักไง ลองมันไปเด้อ พี่น้องจ๋า เจอตัวใหญ่มาเริ่มเทิมเลย พี่น้องเอ๋ย
ตะกะแตนเขียวๆ
ไปต่อพี่น้อง
มันโคมกัน
ไม่ต้องรอแล้วนะ พี่น้องน้องสาวเห็นอีกแล้วอ่ะสัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออนี่พี่น้องนี่ เอาเอาเอา อยู่เลิกแต่เถอะพี่น้องเลย
มันสอนตัวขนาดนั้น
มันซ่อนโตขนาดนี้ครับเบิ่งกันนะ น้องเอ๋ยมันซ่อนโตสันน้องสาวเขาว่าน้องอันนี้ว่ามันซ่อนโต มันเห็นยาก ไปพี่น้องไปต่อ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เขาป่าเขาดงบุกป่าบุกดง เห็นนี่แล้วพี่น้อง จังไหนสิว่าเห็นดูแท้ เห็นบ่ดูปันใดเอา จับเอามันอยู่ไกล เข้าไปไม่ได้มันทุก
มันเต้นก็มี
อืม อืม น้องเอ้ยเห็นนี่แล้วพี่น้อง โตผู้ว่าซั่น เด้นะไปกระแนวกระแนว มันออกแต่ของมีในของกูนะนี่ มันอยู่ในป่านี่พี่น้องเอ้ย
อืมไปยังไม่เห็น เห็นตัวไหม โอ้โหมันน้อยมันแนมบ่เห็นลายตา
เอามาจูดเอง
จุดห้าตักแตนนะคะ มันก็เต้นออกนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเลาะส้มปากกลางคืน น้อง เฮาในย่างกายตะกะแตนน้องสาวเฮาเป็นคนเห็น เฮาไล่หูไล่ตาเลยเดี๋ยวนี้เอ้าคมใหม่คมตอก นี่พี่น้องเอ้ย เจ้าเอา เมื่อยเริ่มเมื่อยเลยแล้ว เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องเอ๋ย
ไปด้วย
มาพ่อกันอีกแล้วพี่น้อง พ่ออีกแล้วนี่เสด็จ
นี่ไงคะตัวแม่เลยค่ะตัวแม่
ตัวแม่เลยค่ะพี่น้องนี่
โอ้ยตัวแม่เลยเนาะ
มันลีว่ะ
อืม น้องตาบดีเลยเนาะ
แท้เฮากันเยื่องแล้วพี่น้องพุ่มนี่นะ
เศร้าหาบัดนี้
เจ้าหัว
อึดกระโพดกระโพด
พี่น้องเจออีกแล้วค่ะ
อุ้ยสองตัวเลยจ้า
ตัวห้องเธอตัวแม่วะ
ใช่แล้ว
อ้ายพี่น้อง ห้องผู้ขาได้ตัว
ตัวแม่พ่อแม่พี่น้อง
ตัวผู้ ห้องน้องเล่นนะ
ตัวแม่
ตัวแม่พี่น้องเอ้ย เฮาเห็นแต่ข้างนี้ เพิ่นเบียนไปข้างหน้าเพิ่นก็เห็นซะ
มันอยู่ในเกตก่อนเนาะอืม
ตัวแม่ว่าซะ น้องเอ๋ย
เอาเอาไปอีกแล้วได้ไปอีกเอาเอาเอา
ไปอีกแล้ว
เอา
นำลังกันไปเรื่อยๆ
แล้วก้นก็มีเยอะ
อืม
ปานว่าทุกคนน่า
หอเทือนไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้สำนี้แหละ เฮาก็จะได้คลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่
ที่บทบรรยาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอื่นด้วยพี่น้องเด้อพี่ผ่านขอโทษขออภัย ลาพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ได้เฮ็ดบทแหงพี่น้องเอ้ย ลาพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ สบายดี